โย่สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ร้านบุญญาออโต้เซอร์วิส
โอเค
กับพวกเรานะครับสองหนุ่มงานละเอียดนะครับผม SC ฟุกี้
ผม SCX ครับเรามาอยู่กันที่ร้านดังแห่งระยอง
โอ้โหร้านนี้ต้องบอกเขาว่าขึ้นชื่อเรื่องการแต่งออฟโรดนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกกันชนช่วงล่างระดับแชมป์ประเทศไทย
ต้องยกให้กับร้านพี่ขวัญเลย
นี่เลยบุญญาออโต้เซอร์วิสเดี๋ยวเราสองคนพาไปทักทายแล้วก็ให้เจ้าของร้านแนะนำตัวนิดหนึ่งว่าเฮียเขาทำอะไรบ้าง ยังนะ
ยังอีกร้อนแล้วรีบเดินไปสิ
นะครับมาทุกคนตามมานะครับ
ไปเรามาหาเฮียขวัญหน่อยเขา อยู่ตรงไหนเอ่ย
ร้านเฮียอยู่ไหนโหนี่มีของแต่งเยอะเลยนะโหนี่มีให้เลือกเฉดสีด้วยโหนี่สีเลือกได้เลยนะสีลงสีรถ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมถึงมีสีรถให้เลือกแบบนี้
ได้โหนี่กันชนโชว์เลยเฮียสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาครับมากำลังเช็ดเลย
มาแบบเซอร์ไพรส์มาก
ขออนุญาตติดคลิปมานิดนึงครับเฮียเดี๋ยวติดคลิปมาให้หน่อย
อย่าไปติดผิดก็ล่ะ
ล้วงเป๋าตังค์ล้วงเป๋าตังค์เฮีย
ไปติดดีในงานเข้าเลย
อาจารย์
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่ทำอะไรครับอยู่ครับเนี่ย
โอ้พอดีนี่แหละก็รถที่คุณเอามาให้ผมทำ นี่ไงจัดหล่อจัดทรง
นะครับ
ไม่ถูกใจบอก
นิดนึงว่าเป็นใครอะไรยังไงทำอะไรบ้างร้านอยู่ที่ไหนเชิญครับ
ได้ครับผมครับเฮียขวัญ บริษัทบุญญาออโต้เซอร์วิสอยู่วังจันทร์ระยองครับ นี่ครับผลงานน้องเขาส่งมาให้เริ่มง่าย
ๆครับผม
ความแข็งแรงครับปลอดภัย กันชนหน้า jungle ครับอย่างหนาตัวไหนชอบไม่ชอบยังไงบอกได้เลยครับ
แยกใช่ไหมเฮีย
ติดแยกครับตัวนี้เป็นอุปกรณ์เสริม
ถ้าลูกค้าไม่อยากได้ก็
ไม่เป็นไร ตัวนี้
มันติดได้กี่หลอดครับเฮียสมมติว่าอยากได้4หลอดได้ไหมหรือว่าได้แค่นี้2หลอด
แต่ผมว่าถ้าสีมันก็ติดได้แต่ด้วยความสวยงามเนี่ย2กำลังดีเพราะว่า น้องมองข้างบน เรามี light bar ข้างบนครับ light bar เต็มสว่าง
อันนี้จริงหรือเปล่าเฮียขวัญที่เขาบอกว่าเราส่งออกนอกเป็นอันดับหนึ่งเลย
ใช่ครับตัวนี้ส่ง jungle ครับตัวนี้ส่งแบรนด์ที่ส่งออกเลย
โอ้โห
หนาแข็งแรง
เฮียนี่แข็งแรงไหม
แข็งแรงมาก
ลองนั่งได้ไหม
ได้ครับ
ไม่หักนะ
เฮ้ยจริงป่ะเนี่ย
ถ้าหักผมให้ตัวใหม่
<laughs>
ปีนได้เหยียบได้ครับขยมได้
โอ้โห
นั่นเลยเป็นไงครับ
ยอดเลย
เต็มที่
เฮ้ย
นะครับ
เป็นไง
เฮ้ยของดีของดียืนได้นะ
ยืนได้ไหม
ผมหนัก
นอนได้ไหมนอนได้ไหม
เฮ้ยเฮีย
กันชนเขารองรับเป็นตัน
พวกนี้
เนี่ยหลายๆตันเลย
ทำว่าไปนะ คุณเคยเห็นป่ะคลิปเอาสลิงเกี่ยวแล้วเคนยกโชว์ นี่แหละเจ้าของเขาเลย ถ้าคุณกลับไปดูคลิปเก่าๆ YouTube เก่าๆอ่ะมี
จะลองไปหา
แบรนด์นี้ครับ นี่แล้วมาดูที่คุณดูเนาะ
นู่นเลยชิ้นต่อไปเลยดีกว่า
light bar นี่
อันนี้แข็งแรงไหมเนี่ย
น้อง ขึ้นไปขย่มให้ดูหน่อย
เฮีย
เต็มที่เต็มที่
ไม่หักนะ
อ้าว
ไม่กรอบไม่หักนะ
ครับน่ะ ดูครับน้องฟุกขย่มให้ดูหน่อย โซนมา
แล้วเตียงกาม้วนกลับรอบนึง
นี่จานนี้
ได้ไหม
แข็งแรงใช้งานได้จริง
จริงครับ รับน้ำหนัก500โลคุณจัดไป
เท่าไหร่นะเฮีย
500โล
โอ้ยครึ่งตัน
ทีนี้ทุกไปทุกมา500โลเหวี่ยงอยู่ข้างบนเนาะ อันนี้ roll bar ครับ อันเนี้ยผมต้องบอกก่อนว่าช่วยชีวิตได้หลายคนมาแล้ว
มันช่วยยังไงอะเฮีย
จังหวะรถคุณประสบอุบัติเหตุผมสมมุตินะครับแต่ผมไม่ได้แช่งคือกิ้งไปเนี่ยตัวเนี้ยจะประคองไว้ไม่ให้เก๋งยุบ
อ๋อ
คุณเคยเห็นรถที่เขากิ้งแล้วเขา เก๋งยุบลงไปกดผู้โดยสารไหม
คือตัวนี้
แต่ถ้ามีตัวเนี้ยถ้าสมมุติว่าคุณส่งออกไปออสเตรเลียส่งรถไปเนี่ยคุณจะต้องมีตัวเนี้ยติดเป็นอุปกรณ์มาตรฐานของเขาเลยนะ
บังคับกฎหมาย
บังคับครับเขาไม่ให้คุณไปกระบะเปื่อยๆเพราะว่าเขามองถึงความปลอดภัยเขา
ผมก็นึกว่าเอาไว้ติด เผื่อใส่แหลกเต็นท์นอนด้านบน
ก็ได้ครับพวกนี้มันประยุกต์ได้หมดเลยแม้แต่จะตั้งป้อมปืน คุณลองไปตามไล่ดูคลิปแล้วน้องครับ
มาดู จุดพีคตรงนี้
เขาโดนกันมาแล้วครับ ยัดโคมเข้าไปครับ ย่นถึงกระจกตัวนี้อยู่เฉยๆลากจูงได้กินครับ
แข็งแรง
ตัวนี้ถ้าน้องเอาไปลากรถเสียไปช่วยผู้อื่นนะ แล้วถ้าตัวนี้พังนะ กลับมาที่เฮียขวัญเอาของใหม่ไปฟรีครับ ให้เลย
เฮียพูดแล้วนะ
พูดแล้ว
เฮียแล้วมันสามารถเคลมไหมว่ามันลากได้กี่ตันกี่น้ำหนักเท่าไหร่อย่างเงี้ย
3 ตันถึง5 ตันครับคุณเอาไปลากเลยแล้วพวกนี้มีครบหมดครับไฟส่องป้ายไม่ต้องกลัวเจ้าหน้าที่จับ เพิ่มความสว่างด้วยไฟถอย
รุ่นนี้มันมีตัวท็อปเป็นมีเซ็นเซอร์นะครับ
เราย้ายให้จบเลยเราย้ายให้
เซ็นเซอร์ใช้ได้เหมือนเดิม คุณเดินผ่านมันก็ร้องตืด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 ผมจะชนหน้าแข้งคุณแล้วนะ นี่ครับ เพิ่มไฟถอย
สุดยอด
พอเราใส่เกียร์ถอยปุ๊บไฟถอยจะเพิ่มมา
ก็มีตรงนี้ด้วยแล้วก็ในของอีซูก็มี
ใช่
พอดีผมเดินมาช่วงหน้าร้านผมเห็นมีป้ายสีเต็มไปหมดเลย แสดงว่าเฮีย
ก็
ทำอะไรด้วย
เฮียรับ พวกนี้คือทำงาน body ด้วยทำงานสี ลูกค้าอยากได้พวกสีแปลกๆสีซิ่งสีแดงสีฟ้าที่กำลังฮิตอะไรเงี้ยเฮียก็ทำให้ก็อีซูซุก็มาทำที่เฮียค่อนข้างมาก
ก็งานประกัน
ทำครับ
เคลมทุกอย่าง
เคลมทุกอย่างรับเคลมประกันรับกับสีอะไรพวกนี้แม้แต่ชนเล็กชนน้อยซ่อมสีทำ body อะไรเงี้ย แล้วงานสีเฮียรับประกันให้1 ปี
1 ปีนะ
1 ปีครับ
ส่วนใหญ่ที่อื่นอาจจะไม่ถึงขนาดนี้นะที่รู้ๆกันมาอันนี้1 ปีเต็ม
ก็คือในจุดที่เฮียทำไปแม้แต่อุปกรณ์พวกเนี้ย มีสีร่อนสีอะไรนี่
ก็รับประกันเหมือนกัน
รับประกันเหมือนกันครับก็คืออย่างที่เฮียบอก1 ปีมีปัญหาคุยกับเฮียได้เลย
ครับ
ตัวไหนเคลมได้เคลมให้ตัวไหนเคลมไม่ได้ซ่อมได้เฮียซ่อมให้
โอเค
1 ปีนี่เฮียฟรีนะ
แล้วพวกยางกองแม็กอะไรเต็มนี่คือ
ก็ทุกอย่างครบจบที่นี่ครับ
One Stop Service
ใช่
เลือกแบรนด์ได้อยากได้รุ่นอะไร
ได้หมดแล้วก็จะโหลดเตี้ยยกสูงปรับเหมือนตัวเนี้ยสวยๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราก็คงจะต้องมาเพิ่มเติมในส่วนของช่วงล่างนะ
สายซิ่ง
ให้เฮียขวัญฝากร้านที่อยู่เบอร์โทรนิดนึงครับ
ได้ครับก็ฝากด้วยบริษัทบุญญาออโต้เซอร์วิส ที่อยู่ก็อำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองครับเบอร์โทร 0638288945 ตัวเฮียเลย
ด้านล่างนี้นะครับเดี๋ยวขึ้นให้ด้านล่าง
ด้านล่างด้านล่างด้านล่างเดี๋ยวเราขึ้น
ก็สุดท้ายนี้พวกเราสองคนขออนุญาตขอบคุณเฮียขวัญนะครับ
ครับ
ได้ครับได้ครับมีอะไรก็ยินดีรับใช้
ครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดี
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
ครับผมขอบคุณ
ครับ
ครับ
ครับ